I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM.
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมลุยกันในค่าย พีจี กันเหมือนเดิมครับผม เกมนี้มันชื่อว่าเกมอะไรวะคุณผู้ชมโอ้โหพอดีจำไม่ได้ครับผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะเกมนี้ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยแม่นำทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อจัดไปเลยดีกว่าครับผมวันนี้มีมาลุย500มาเจ้าหวานเจี๊ยบหรือเปล่าครับผม
Okay.
วันนี้มาเป็นสไตล์แบบนักปั้นอ่ะ มา scatter ขอได้ปะ เอ้าเฮ้ยมาจริงว่ะแบบนี้หวานเจี๊ยบ10 รอบผม scatter มาไวจังวะเนี่ย โหพอดีก็ไม่ได้อธิบายนะคุณผู้ชมเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยว่ะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับผม อะไรครับเนี่ยเอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ โอ้อยู่นึกอยากจะมาก็มาอะไรวะ ลุย มา สวยอีกแล้วว่ะคุณผู้ชมเอ้ย เฟี้ยวอยู่นะเกมนี้ ไปจัดไปผมก็ยังเหลืออีก8 รอบให้ลุ้นกันยาวๆครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับผม สวยดิโอ้ช็อตนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง ไปครับผม6 รอบ ยาวไปยาวไป มาดิโอ้โหทำไมมันช้าๆจังวะไม่ทันใจเลยวะไม่ทันใจวัยรุ่นเลยวะ สวย มาลุยกันต่อคุณผู้ชม เฮ้ยเจ้าบึ้บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยติดมาแบบติดมาแบบติดโอ้โหสงสัยจะได้พอแล้วมั้งเนี่ยคุณผู้ชมดูทรงละ มาแบบนี้ก็น่าจะได้พอละ สายปั้นอ่ะ มาน้อยแต่100% อ่ะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยครับผมสำหรับสไปเนะ ปะ เราก็น่าจะได้หวดกันต่อแล้วผมขออัพนิดนึงละกันกระแทกไปเลยมา ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ววัดไปเลยคุณผู้ชมจะไปยังไงครับผม สวยดิโอ้โห มาแบบติดๆเลยว่ะ เฮ้ย เฟี้ยวอยู่นะ เพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรกนะเนี่ยคุณผู้ชมเกมนี้ใครมันชื่อว่าเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกัน ไม่เคยเล่นเลย เอาเด้เอาเด้เฮ้ยทำไมเริ่มเงียบแล้ววะ ทำไมมันเป็นเงียบๆเนี่ยเฮ้ย scatter เรียบร้อยมาอีกแล้วคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยครับผมรอบที่2ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ สุดจัด <laughs> มาคุณผู้ชมลุยครับผม จะเป็นยังไงจะมีช็อตสวยหรือเปล่าครับผม ใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าผมเห็นผมก็จะจัดให้นะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหขอแบบสวยๆหน่อยเฮ้ย เบ็ดยังโหดอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ย เบ็ดยังโหดเลยนะ มาซะแบบน่ารักเชียโอ้โห มาคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผม โหสงสัยน่าจะจบสปินนี้ไม่น่าจะไปต่อแล้วครับผมน่าจะพอแค่นี้เนาะ เก่าพอประมาณครับผมพอหอมปากหอมคอ มันก็หวานเจี๊ยบละ10 เท่าแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับผมจบนี้ก็ไปหาหลับหานอนได้ละ อย่าไปอยู่นานครับผมของแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่คุณผู้ชมก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้ไม่ไหวแล้วครับผมง่วงนอนคุณผู้ชม ไปแยกย้ายกันก่อนก็เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย